นิยายรักโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องหุ่นยนต์ที่รัก ตอนที่ 7 คนใกล้ตัวกับอันตรายที่คืบคลาน ณ คลินิกของหมอดิเรก กับบรรยากาศห้องตรวจที่คุ้นเคย ดูอบอุ่นและน่าไว้วางใจ มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครัน ริลดาก็ปรากฏตัวขึ้นตามคำแนะนำของหมอดิเรก หมอดิเรกยิ้มกว้าง ดูใจดีและเป็นกันเองเช่นเคย หนูริลดามาแล้วเหรอจ๊ะลูก มามามานั่งลงตรงนี้ก่อนนะลูกนะ ริลดานั่งลงด้วยความสงสัยบนเก้าอี้ในห้องตรวจของอาหมอ คุณอาเรียกหนูมาทำไมอีกคะ ไหนคุณอาบอกว่าหนูหายแล้ว นี่จะให้มาตรวจทำไมอีกคะ อาก็แค่เป็นห่วงลูกสาวคนเก่งของอาเฉยๆนะสิ จริงๆแล้วอาอยากให้ลูกมาตรวจร่างกายเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าอาการป่วยจะไม่กลับมาอีกนะ ลีลดายังลังเลใจ แต่ก็หนูหายดีแล้วไม่ใช่หรอคะคุณอา หมอดิเรกยิ้มกว้างก่อนจะพูดว่า อาเข้าใจลูกนะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลา แต่เพื่อความสบายใจของอาที่เป็นหมอ และเห็นแก่เจ้าเมคินที่เป็นเพื่อน อาก็เลยอยากให้ลูกตรวจสุขภาพให้ละเอียด ให้แน่ใจว่าหายดีแน่นอนและจะไม่เป็นซ้ำอีก ลีลดาเห็นสีหน้าที่จริงใจของหมอดิเรก จึงตัดสินใจยอมทำตาม โอเคค่ะคุณอาตรวจก็ตรวจค่ะ ได้ยินดังนั้น หมอดิเรกก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ณ ลานจอดรถที่คลินิกของหมอดิเรก บริเวณที่จอดรถของคลินิก มีรถตู้สีดำจอดอยู่ ลีลดาเดินออกมาจากคลินิกโดยไม่ได้ทันสังเกตเห็นรถตู้คันนั้น ทันใดนั้นเองก็มีชายฉกรรจ์สองคนปรี่เข้ามาดึงตัวลีลดาขึ้นรถตู้ที่จอดอยู่ ณ ลานจอดรถของคลินิกนั่นเอง ปล่อยนะ ช่วยด้วย ลีลดาพยายามขัดขืน แต่ก็สู้แรงของพวกมันไม่ได้ อย่าส่งเสียงดัง ถ้ายังไม่อยากตาย คนร้ายสองคนปิดหน้าปิดตามิดชิด พูดขู่เธอไม่ให้ส่งเสียงดัง เธอกลัวมาก แต่ก็พยายามตั้งสติไม่ขัดขืน เพราะกลัวพวกมันทำร้ายร่างกาย จำยอมเดินก้าวตามพวกมันไปแต่โดยดี พอขึ้นรถตู้ไปแล้ว มันก็แล่นออกไปอย่างรวดเร็ว ณ ห้องทำงานอันกว้างใหญ่ของคุณเมคิน เสียงโทรศัพท์ที่โต๊ะทำงานของเขาดังขึ้น ปลายสายคือหมอดิเรกเพื่อนสนิทที่โทรมาแจ้งข่าว ฮัลโหล เมคินใช่ไหม นี่หมอดิเรกนะ อ้อ ว่าไงไอ้หมอเพื่อนรัก นึกยังไงโทรมาหากันได้ มีอะไรหรือเปล่า น้ำเสียงของคุณเมคินสดใส เมื่อรู้ว่าปลายสายคือเพื่อนรักของเขาเอง เมคิน นายตั้งสติดีๆนะ คือที่ฉันโทรมาจะบอกนายว่า หนูริลดาถูกลักพาตัวไป ฉันไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใคร พวกไหน และใครเป็นคนทำ ทันทีที่เมคินได้ยินดังนั้น หัวใจเขาก็หายว่า รู้สึกเหมือนถูกกระชากดวงใจออกไปจากอก ดิเลก นายเห็นไหมว่าลักษณะหน้าตาพวกมันเป็นยังไง มีอะไรให้พอจับสังเกตได้บ้างไหมว่าพวกมันเป็นใคร เมคินถามอย่างร้อนรน ฉันไม่รู้เลยเพื่อน มันเกิดขึ้นไวมาก ฉันไม่ทันเห็นหน้าพวกมันด้วยซ้ำ อ้าว แล้วนายรู้ได้ยังไงว่าลูกสาวฉันถูกจับตัวไป ยังไม่ทันจะรู้ความอะไรต่อ และยังไม่ทันจะได้พูดอะไรอีก สายก็ถูกตัดไปซะแล้ว ฮัลโหล ดิเลก ฮัลโหล ฮัลโหล โธ่เว้ย เมคินยิ่งหัวเสียหนัก เมื่อเขาพยายามโทรกลับไปหาหมอดิเลก ทั้งเบอร์ที่คลินิกก็ไม่มีคนรับสาย ทั้งโทรเบอร์มือถือ หมอดิเลกก็กลับปิดเครื่องติดต่อไม่ได้ ในขณะที่ทางฝั่งของหมอดิเลกกำลังชื่นมื่นกับตัวเลขของยอดเงิน 50 ล้าน ที่ถูกโอนเข้ามาทันทีที่งานสำเร็จ ใครกันนะที่มันกล้ากระตุกหนวดเสือลักพาตัวลูกสาวของเราไป อย่าให้รู้นะว่าใคร เมคินกัดฟันและกำมือแน่นด้วยความโกรธแค้น เขาพยายามตั้งสติและใช้ความคิดว่าจะเอายังไงต่อไป และเขาก็นึกถึงอเคทูขึ้นมาได้ เขาจึงรีบกดปุ่มฉุกเฉินที่ติดไว้ที่โต๊ะทำงานของเขาสำหรับเรียกตัวอเคทูให้มาพบด่วน พออเคทูมาถึง เขาก็เล่าเหตุการณ์ที่ดิเลกบอกมาให้อเคทูฟัง เราไม่มีข้อมูลคนร้ายเลย จะทำยังไงกันดี นายต้องช่วยฉันนะอเคทู นายต้องช่วยลีลดาให้ได้ เมคินกำชับ ไม่ต้องห่วงครับคุณเมคิน เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องช่วยเธอให้ได้ เพราะผมมีส่วนผิดที่ปล่อยให้เธอออกไปข้างนอกคนเดียว ถ้าผมไปด้วยคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น อาเคทูกล่าวโทษตัวเอง ไม่ใช่ความผิดของนายหรอก ลูกก็แค่ไปหาหมอ เขาก็เลยอยากไปคนเดียว ว่าแต่นายจะช่วยออกตามหาลีลดายังไง คุณเมคินถามด้วยอาการร้อนรนเป็นห่วงลูกสาว ผมสามารถเข้าระบบและจับสัญญาณมือถือของคุณลินได้ และตอนนี้ผมรู้แล้วว่าใครลักพาตัวเธอไป อาเคทูกล่าวด้วยแววตาที่โกรธแค้น ตอนนี้ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงระยิบระยับ บ่งบอกว่ากำลังอยู่ในอาการโกรธแค้น กลไกเครื่องจักรในตัวของเขากำลังหมุนประมวลผล พร้อมปะทะจู่โจมศัตรูอย่างเต็มที่ พวกมันประเมินเขาต่ำไป และช่างกล้ามาท้าทายหุ่นยนต์สมรรถนะสูงแบบเขา เขาตรวจสอบอุปกรณ์และอาวุธของตัวเองอย่างละเอียด เพื่อเตรียมพร้อม ความกลัวที่จะสูญเสียลีลดาทำให้เขาตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อช่วยเธอ ลีลดา ผมจะช่วยคุณเอง ผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายคุณเด็ดขาด อเคทูพึมพำกับตัวเอง พร้อมกับบรรจุกระสุนเข้าไปในแมกกาซีนอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่กระสุนแต่ละนัด ราวกับว่ามันคือชีวิตของเขา เสียงของกระสุนที่กระทบกับแมกกาซีนดังก้องกังวานไปทั่วห้อง เหมือนเสียงเต้นของหัวใจที่เร่งรีบ มือที่เคยอ่อนโยนของอาเคทูกำลังจับปืนอย่างแน่นหนา ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาไปแล้ว ใครกันที่จับตัวลูกสาวของฉันไปอาเคทู คุณเมคินถามด้วยอาการร้อนรนกระหายใคร่รู้ พวกของนายเจมส์กับเกวนลูกชายของมัน ตอนนี้คุณลีลดาถูกขังอยู่ในคฤหาสน์ของมัน คุณเมคินตกตะลึงอ้าปากค้าง นึกไม่ถึงว่าลูกค้ารายใหญ่ที่เขาไว้ใจ จะกระทำการอุกอาจได้ถึงเพียงนี้ เสียแรงที่หลงเชื่อใจและไว้ใจ และให้บริการอย่างเต็มที่ แต่กลับคิดไม่ซื่อมาแหวงกัดเขา เขาพยายามนึกทบทวนว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เจมส์ทำแบบนี้ เขาอยากหาคำตอบ จึงตัดสินใจที่จะไปกับอเคทูด้วย ฉันจะไปกับนายด้วยอเคทู ครับคุณเมคิน รีบไปกันเดี๋ยวนี้เลย เมื่อเขาทั้งสองตระเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือแล้ว ก็รีบออกไปจากห้องทำงานอย่างรวดเร็ว จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ เพื่อช่วยผู้หญิงที่เขารักต่างกันที่สถานะคือ คนหนึ่งเป็นพ่อ อีกคนเป็นหุ่นยนต์ที่รัก ณ โรงรถสุดล้ำของคุณเมคิน คุณเมคินกึ่งเดินกึ่งวิ่งนำหน้าอเคทูมาที่โรงรถไฮเทคของเขา น้อยคนนักที่จะได้เห็นโรงรถสุดล้ำด้วยนวัตกรรมแห่งนี้ ที่ตอนนี้สว่างไสวด้วยแสงไฟนีออนสีฟ้าเย็นยะเยือก ผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกใสที่มองเห็นวิวเมืองได้อย่างชัดเจน บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยกลิ่นของยางรถใหม่และโลหะ โรงรถแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่จอดรถธรรมดา แต่เป็นเหมือนห้องทดลองขนาดใหญ่ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเต็มไปหมด มีแท่นชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัยและอุปกรณ์ตรวจสอบสภาพรถยนต์อัตโนมัติ ตรงกลางโรงรถมีรถสปอร์ตคันหนึ่งจอดอยู่ ซึ่งนั่นคือรถสปอร์ตคันหรูที่ทำจากวัสดุ AI ทั้งคัน ตัวรถมีรูปโฉมที่โฉบเฉี่ยวและดูล้ำสมัย สีตัวรถที่เปลี่ยนแปลงได้ตามอุณหภูมิ สีที่โดดเด่นที่สุดคือสีเงินเมทัลลิกที่สะท้อนแสง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ครอบคลุมทั้งแผงควบคุม เมคินและอเคทูทั้งคู่เดินเข้ามาในโรงรถด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและเร่งรีบ เมคินกดปุ่มเปิดประตูรถสปอร์ตคันหรูและขึ้นไปนั่งฝั่งผู้โดยสาร เขามอบหมายให้อเคทูเป็นผู้ขับ เมื่ออเคทูเชื่อมต่อระบบของตัวเองเข้ากับรถได้แล้ว เขาก็รีบขับมันออกไปทันที อเคทูขับรถสปอร์ตสุดไฮเทคที่ทำจากวัสดุ AI มุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์หรูของเจมส์และเกวนที่พวกมันจับผู้หญิงคนรักของเขาไปขังไว้ อเคทูขับด้วยความเร็วสูง แล่นฝ่าสายฝน เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามกึกก้อง เสียงฝนที่กระหน่ำลงบนหลังคารถ และแสงไฟนีออนที่ส่องกระทบกับตัวรถ บรรยากาศทุกอย่างโดยรอบดูตึงเครียดและน่าหวาดกลัว การจราจรที่ติดขัด แต่อเคทูก็ขับผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย อเคทูเหยียบคันเร่งสุดแรง รถสปอร์ตพุ่งทะยานออกไป ราวกับลูกศรที่ถูกปล่อยออกจากคันธนู ในที่สุดเขาก็มาจอดสงบนิ่งอยู่ที่หน้าคฤหาสน์ของเจมส์และเกวน เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป และฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ